สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กทำคลิป มันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เล็กแค่อยากจะบอกว่าเล็กเรียนจบป.โทแล้วนะคะ เล็กยืนยันอีกครั้งนะคะ ว่าเล็กมาแจ้งจบป.โท คณะการตลาดกับ IT Smart โปรแกรมรุ่นที่ 21 สำหรับการยื่นเอกสารคงไม่มีอะไรมาก แต่ที่สำคัญคือเราอยากมาเจอพี่ๆ น้องๆ และอาจารย์ที่น่ารักของเรา
อย่างนี้ เอาเป็นว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยสมมติว่าพวกเราแต่ละรุ่นมันมีการรวมกลุ่มกันแหละก็เอาเฮดแต่ละรุ่นเนี่ยมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยปีนี้เราอยากจะทำกิจกรรมร่วมกันยังไง โดย
จุดมุ่งหมายก็คืออยากให้เรามี connection ดีๆกันไว้
วันนี้ค่ะ
Pain point
น้องซ่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ชื่อว่าอะไรนะซ่าพี่เรียกไม่ถูก
โปรตีนไข่ผำ
โปรตีนจากไข่ผำ
ไข่ผำแน่นะ
ซึ่ง ไข่ผำ อย่าพูดผิดนะคะไข่ผำค่ะ
โอเคค่ะ
อร่อย
อร่อยใช่ป่ะเดี๋ยวของพี่เล็กขอพี่เล็กชิมขอพี่เล็กชิม
ซ่า แน่ใจนะว่าเอาไข่ผำให้พี่กิน พี่คิดว่ากำลังกินชามัทฉะ ย้ำ สิ่งที่สำคัญวันนี้คือการ meeting เพื่อแจ้งจบป.โท
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ตอนนี้ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งโอ้ย
มาทำอะไรคะ มาทำอะไรอ๋ออยู่หลังราม
เราจะไปไหนกันเราจะไปไหนกัน
เซเว่นไงมึงเราจะไปไหนกัน
เดี๋ยวเรามีภารกิจ
ไปเซเว่น
ต่อ มันไม่จบแค่นี้นะเออ
ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ไหม
เรียนรามใครบอกว่าจบง่าย ขอโทษนะคะแจ้งจบตั้งแต่11 โมงยันตีหนึ่ง ยันตีหนึ่งยังไม่จบเลยค่ะ
กูบอกว่ากูกราบจบเถอะ
แจ้งยังไม่จบเลย
ช่วยจบเถอะ
นี่แกถ่ายคลิปยัง
ถ่ายอยู่อย่าไปตัดต่อเอาที่
ท้าทายอยู่แล้ว เอาหันไปทาง Palat ด้วยค่ะ
รามมันไม่ได้จบง่ายๆนะคะ มาแจ้งจบตั้งแต่11 โมงยันตีหนึ่ง
พี่บู
เขินเลย
วิ่งวิ่งไหม
วิ่ง
พี่บู
วิ่งไหม
วิ่ง
วิ่ง
วันนี้ นี่ถ่ายต่อ วันนี้นะคะเรานอนที่ Bangkok Interplace
เอ้ ย
ขอโทษนะคะ มึงกดหรือยังเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
อ๋อกดแล้ว แล้ว อากาศเย็นมากเลยค่ะขอนอนหน้าโรงแรมได้ไหมคะ
อากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะตอนนี้ตีหนึ่ง
วันนี้เรานอนที่โรงแรมแลนนะคะ ชื่อว่า
Bangkok
Bangkok Interplace
Interpress นี
โอเค
่
อ่ะ เขาก็รู้สิว่าเราไม่ได้อาบน้ำนอน
เขาก็รู้แหละ
เฮ้ยน่ากิน
เฮ้ย
150
โคตรแพงเลย
แล้วเราไปดูก่อนไหม
ไปไปเดินไปไปดูไปดูเผื่อเปิด ไหนๆมาแล้วไง
Rooftop no
ไปถึง rooftop
No I don't want this. I don't want this one.
Close. No.
Okay, I want to go
Go up.
Rooftop
rooftop. What floor?
12
12.
12.
อืม
Yes, 12.
นี่ไง นี่ไง มันจะต้องมี สากลเข้ามา
Yes, okay. Oh my God. Where is the rooftop?
มันใช่เหรอพี่ปุ๊ก นี่นี่
Oh my God. Second bar.
เดินอีก พี่ปุ๊กเปิดไฟ ต้องเปิดไฟก่อน
ลงเออ สาย โอเค อยู่ตรงแค่บ้าน เอาเพลงผูกติดกันได้นะ
ไม่ต้องหรอกขี้เกียจนอนได้นอนได้ต้อมนอนดิ้นเปล่า
ไม่ดิ้น
โอเค
นอนท่าเดียวทั้งคืนเลยอ่ะ
กู๊ดไนท์ก่อนนะคะทุกคน เพราะเมื่อคืนไม่ได้ขึ้นมา ก็ยังข้องใจว่า rooftop เป็นยังไง บรรยากาศของ rooftop และวิว สวยมากค่ะ เล็กขอจบคลิปนี้ด้วยภาพสวยๆ และวิวสวยๆ ของโรงแรมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ
เดี๋ยวแม่มาลูกไปทำเรื่องจบก่อน
อาจารย์เรื่องจบหนูยังไม่จบเลยใช่ไหมอาจารย์อ๋อวันที่หนึ่งที่สองถึงจะจบอ๋อโอเคโอเคยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เออ โอเค
เพราะมีกี่อาชีพ
สองอาชีพ
สองอาชีพ
มีสองอาชีพเดี๋ยวอุบไปก่อน
สองอาชีพอาชีพแรกไม่รุ่ง
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
อาชีพแรกไม่รุ่งเราก็เลยต้องหันเหไปอาชีพที่สองค่ะถึงจะรุ่ง
เออใช่ใช่เราต้องปรับตัวเนาะ
เดี๋ยวอยากรู้ว่าอาชีพที่หนึ่งที่สองเป็นอะไรติดตามกันในวันที่1-2 กุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ จบเถอะ จบ